อืม นี่เขาแถม เหรียญ เม็ดแตงสมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดระฆังมาด้วยนะครับ นี่ผมก็ไม่รู้นะเขาก็ไม่ได้บอกนะนี่ผมก็เพิ่งจะเห็นพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับ เป็นหนังสือพระเครื่องนะครับผมสั่งมานะ นี่ เนี่ยเขาเซอร์ไพรส์นะครับคือ เราก็ไม่รู้นะว่าเขา เขาแถมมาด้วยนะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงสมเด็จพระจารย์โตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน ที่ผมต้องทำอย่างนี้ก็เพื่อที่จะ เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับว่า หนังสือที่เราสั่งมานั้นนะครับได้ตรงตามโฆษณา แล้วก็ไม่มีชำรุดหักพังเสียหายนะครับ เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะได้มีหลักฐานในการเคลมคืนได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะไปพร้อมกันนะ ก็เขา เขาซีลมาดีนะ ซีลมาดีเลยนะครับ ไม่ได้หลอกลวงนะ ดูแล้วก็ ก็ ทุกท่านก็ดูไปพร้อมๆกับผมเลยเนาะ อันนี้เขาเซอร์ไพรส์นะแล้วก็ เขาเซอร์ไพรส์นะเกี่ยวกับเหรียญนะครับ นี่ ทั้งหมด มีห้าร้อยหน้านะ นะครับ นี่ฮะ อืม ก็เป็น พระเครื่องยอดนิยม ก็สวยสวยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมยัง ก็ที่ผม ตัดสินใจซื้อก็เพื่อที่จะ นำความรู้นะครับ เอามาเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ทุกท่านนะครับ ได้ เอาไว้เป็นพื้นฐานนะ ก็ เรารู้ไว้หลายๆอย่างแล้วก็เอาความรู้พวกนี้มาวิเคราะห์ประกอบกันนะครับในการศึกษานะ ประมาณนี้นะครับ มีทั้งเหรียญทั้ง ต่างๆผมก็จะเรียนรู้ไปนะครับผมโอเคนะครับ นี่เป็นเหรียญเม็ดแตง สมเด็จพระจันทร์โตนะครับ ทาง ร้านหนังสือพระเนี่ยก็แถมมาให้ด้วยนะ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ เนี่ย เขาด้านหน้าเนี่ยเขาวงเล็บ โอเคครับ